สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Renew ตอนนี้เราอยู่กันที่งานเปิดตัวของ Canon EOS R6 ครับ เป็นกล้องที่อยู่ใน segment ที่ซีเรียสจริงจัง แต่ก็ไม่ถึงขั้นแบบ โอ้โห professional แบบรุ่นท็อปขนาดนั้น อยู่ในเกรดที่เป็น full frame mirrorless เริ่มจริงจังขึ้นมาแล้ว แน่นอนครับ เราก็รู้กันแล้วเนาะว่าสเปคของตัว R6 รุ่นแรก Mark แรกเนี่ยเป็นยังไง รุ่นนี้มีอะไรปรับปรุงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันได้spec sheet มาแล้วก็ได้ลองจับจับคลำคลำลองทดสอบฟีเจอร์อะไรต่างๆนานาดูแล้วก็มีหลายอย่างที่เฮ้ยมันก็โอเคนะเออมันก็น่าสนใจนะใน rate ราคาที่ผมเกริ่นๆก่อนนะว่า rate ราคาถ้าเป็น body อย่างเดียวเนี่ยจะอยู่ประมาณนะ 96,000 ประมาณนี้ 96,000 97,000 ประมาณนี้ ส่วนถ้ารวมเลนส์ kit ด้วยที่เป็นตัว 24 105 ก็จะอยู่ราคาประมาณ 109,000 ประมาณนั้น เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณสัก 13,000 14,000 ตัวเลนส์ kit ของเขานะถามว่ามันแพงไหม มันก็ราคาสูงถ้าในกลุ่มคนที่ไม่ได้เหมาะ แต่ถ้ากลุ่มคนที่เอาไปใช้งานจริง ๆ ได้ประโยชน์กับเขาจริงๆเนี่ยก็ผมก็มองว่าเฮ้ยมันก็ไม่แพงเลยสำหรับการลงทุนทำงานจริงจังทำ workstation ทำงาน production อย่างผมเนี่ยเฮ้ยผมลองมาดูเนี่ยตอนแรกผมก็ว่าเอ๊ะมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงจากตัว R6 Mark แรกหรือเปล่า แต่พอผมได้ลองมาฟังมาดูฟีเจอร์อะไรมาลองอะไรหลาย ๆ อย่าง มันมีหลายอย่างที่มันตอบโจทย์งาน production อย่างผมมาก ที่ต้องถ่ายทำ content creator content วิดีโอในส่วนที่ผมสนใจผมอาจจะไม่ได้พูดหมดในทุกสเปค หรือว่าทุกประเด็นนะ ตรงเนี้ยมันก็จะมีทั้งภาพนิ่งแล้วก็ทั้งงานวิดีโอ เดี๋ยวเราจะพูดโดยรวมแล้วกันนะว่าเฮ้ยมีอะไรที่น่าสนใจจริง ๆแหวกแนวจริง ๆ บ้างนะครับผมอ่ะขออ่านโพยแล้วเลยแล้วกันนะ คือพอดีข้อมูลมันเยอะตัวเนี้ยสามารถที่จะถ่ายวิดีโอคุณภาพระดับแบบ 6K แบบเป็น RAW แล้วถ่ายเนี่ยตัว RAW 6K เนี่ยสามารถที่จะต่อ HDMI เนี่ยเข้าตัว Auto Mod Ninja 5 อัดเข้าไปได้เลย และยังไม่พอครับ คุณสามารถอัดพร้อมกันลงไฟล์ตัว SD card ที่เป็นแบบ Proxy Full HD ลงตัวในสล็อต SD card ได้ นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยถ่ายวิดีโอที่ความละเอียด 6K RAW แต่คอมคุณอ่ะมันจะตัดไม่ไหว เพราะว่าแบบไฟล์มันใหญ่มากถูกปะคุณก็สามารถที่จะเอาไฟล์ proxy ตรงเนี้ยไปตัดพอตัดเสร็จตัวโปรเจกต์ของคุณอ่ะไป sync กับตัวไฟล์ที่เป็นไฟล์ 6K ไฟล์ RAW อ่ะแล้วคุณค่อย export น้องเขาออกมาก็ทำได้ แล้วก็สามารถแบบทำให้งานคุณอ่ะระหว่างที่คุณกำลังตัดหรือกำลัง process เนี่ยโอ้โห มันแบบสบายใจแบบชิลๆมากๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอะไรที่ว้าวมากๆสำหรับผม เพราะว่าผมเนี่ยคอมผมมันก็ไม่ได้แรงถึงขั้นแบบจะตัด 4K ตัด 6K อะไรขนาดนั้นได้นะครับ แต่ว่าผมก็มีโอกาสที่จะใช้ 6K ได้โดยที่เราก็ได้ไฟล์ proxy มาด้วยพร้อมกัน แล้วก็ถ่ายเป็น 4K แบบ HDR PG ด้วย ปรับปรุงประสิทธิภาพนะ เรื่องของไฟล์ 4K 30 เฟรมที่สามารถถ่ายได้แบบโดยที่ไม่ตัดด้วยและยังไม่พอครับ วิดีโอที่เป็น 4K 60 เฟรมของเขาเนี่ยเป็น oversample มาจากตัว 6K ก็คือเป็นไฟล์ความละเอียด 6K ที่ย่อลงมาเหลือแค่ 4K ซึ่งมันจะทำให้ 4K ของเขาเนี่ยไม่สูญเสียความละเอียด แล้วส่วนของการถ่าย shooting continuous ก็คือ Mechanic Shutter เนี่ยก็ถ่ายได้อยู่ที่ 12 เฟรมเท่าเดิม ถ้าเป็น Electronic Shutter ก็อยู่ที่ 40 เฟรม อันนี้ก็ถือว่าเขาก็เพิ่มมาให้ โหมด Auto Focus เนี่ยที่ผมได้ลองสามารถที่จะตรวจจับวัตถุได้ด้วยโหมด One Shot AF หรือว่า Servo AF โดยอัตโนมัติ ซึ่งจะตอบสนองเรื่องของการถ่ายพวกวัตถุที่มันมีการเคลื่อนไหวได้ดี อย่างเช่น คนสามารถที่จะเลือกโฟกัสได้ระหว่างตาซ้ายหรือตาขวา ตาหน้าหรือตาหลังไม่มี จะเป็นตาซ้ายหรือตาขวาเท่านั้นนะครับ ในระหว่างที่เรากด refocus อยู่นั้นอ่ะเราสามารถที่จะเลือกได้ custom function ในปุ่มในกล้องของเราได้ว่า ในระหว่างที่เราเล็งอยู่เนี่ย เราจะสวิชเป็นตาซ้ายหรือตาขวาได้แบบเรียลไทม์โดยที่เราไม่ต้องละสายตาออกจากช่อง viewfinder กล้องเลย อันนี้เจ๋งมิหนำซ้ำครับ ยังสามารถที่จะ auto focus ตาของม้า ตาสัตว์ของม้า หรือสามารถเลือกสวิชได้ระหว่างตาสัตว์กับคนถ้าสมมติถ่ายคู่กันก็เลือกสวิชได้แบบณขณะนั้นเลย และยังไม่พอครับ สามารถที่จะเลือก tracking focus ที่เป็นวัตถุอย่างเช่น รถไฟ หัวรถไฟ รถไฟฟ้า รถไฟ ราง รถไฟเหาะไม่รู้นะ รถไฟเหาะได้หรือเปล่า แต่ว่าเขาลองให้ดูแล้วว่ามันสามารถที่จะ track รถไฟความเร็วสูงได้ แล้วก็เครื่องบินก็สามารถที่จะจับวัตถุได้ทั้งลำหรือจะแค่ตรงหัวตรงช่องคนขับอะแค่นั้นเหมือนกับอย่างกับโฟกัสตาเครื่องบินอะไรประมาณนั้นนะครับ
Okay.
ก็สามารถที่จะทำได้นะ ตรงนี้ถือว่ามาตอบโจทย์การ auto focus ก็จะฉลาดขึ้นนะครับ ก็จะไปคล้ายๆกับอีกค่ายหนึ่งที่เขาก็ทำมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็ยังมีอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือการโฟกัสระหว่างตัวหน้าตัวแบบกับวัตถุ อย่างยกตัวอย่างเช่น เรายกของขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องบังหน้า ก็สามารถที่จะ auto focus ไปที่วัตถุแล้วก็เบลอหน้าเราได้โดยอัตโนมัติเลย ไม่ต้องมาบังหน้าไม่ต้องมาอะไรแบบนี้แหละ สามารถที่จะยกขึ้นมาอยู่ข้างล่างตรงมุมหรืออะไรก็ได้คือ ตรงเนี้ยมันก็มีเข้ามาช่วยตอบโจทย์นะ ในเซ็นเซอร์ที่เป็น full frame ของ Canon R6 Mark II ทีนี้ Digital Teleconverter มันคืออะไร มันก็คือการ crop sensor เข้าไป อย่างสมมติคุณถ่ายในระยะที่ 105 เลนส์คุณสุดที่ 105 แต่ว่าคุณไปถ่ายสัตว์ ถ่ายสิ่งของ ถ่ายคอนเสิร์ต หรือถ่ายอะไรก็แล้วแต่ที่มันต้องการระยะ crop หรือระยะซูมที่เข้าไปมากกว่านั้น เขาก็สามารถที่จะ crop sensor เข้าไป ก็จะมี crop ตั้งแต่คูณ2เนาะ แล้วก็ crop คูณ 4 ซึ่งตรงเนี้ยสบายๆเลย แต่การ crop sensor มันได้ระยะที่เข้าไปแน่นอนครับ บางคนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย เซนเซอร์ตัวเดิมๆเขาเนี่ย full frame เนี่ยเขา24 ล้าน มันจะตก มันจะ crop แล้วมันความละเอียดมันจะต่ำลงหรือเปล่า เหมือน crop ดิจิตอลภาพหรือเปล่า ไม่ มันเป็นแค่การ crop sensor แต่ความละเอียดพิกเซลยังเท่าเดิม ยัง 24 ล้าน ไม่ว่าจะ crop คูณ 2 คูณ 4 ก็ยังเป็น 24 ล้านหมดนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าทำมาได้ดี แต่เขาได้บอกแล้วว่าการ crop sensor มันก็เหมือนเป็นการลดขนาดเซนเซอร์ให้มันเล็กลง เล็กลง เล็กลง เพราะฉะนั้นถ้าคุณถ่ายในที่ที่แสงมันไม่ได้เยอะมาก ไม่ใช่กลางแจ้งแสงที่มันไม่เพียงพอ มันก็จะทำให้ประสิทธิภาพหรือว่าการกินแสงเนี่ยกินแสงได้น้อยลงเช่นเดียวกัน อย่างเช่น full frame เรา crop คูณ 2 เข้าไป มันก็จะกลายเป็นเซนเซอร์ 4 third คูณ 4 เข้าไปก็จะเล็กลงไปอีกนะครับผม ตัวนี้ก็ต้องบอกไว้ แต่ถ้าคุณถ่ายสัตว์กลางแจ้ง ถ่ายคอนเสิร์ตกลางแจ้ง ถ่ายอะไรที่มันเป็นแสงแบบโอ้โหล้นๆเหลืออยู่แล้วเนี่ย ตรงเนี้ยสบายๆ ไม่เห็นผลแตกต่าง แล้วก็ยังคงความคมชัดได้อยู่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งโหชอบมากๆเลย สมมติเราตั้งกล้องแบบนี้ แล้วเวลาเราตั้ง auto focus ที่ track หน้าเราไว้ถูกปะแล้วมันละลายหลังมากๆ เวลาเราอยู่ในเฟรมโฟกัสที่หน้าเรา เวลาเราออกจากเฟรมจะไปโฟกัสฉากหลังแทน แต่โหมดนี้ครับ ถ้าคุณอยู่ในเฟรมแล้วเขาโฟกัสที่ระยะที่คุณอยู่ แล้วถ้าคุณออกไปจากเฟรม มันจะไม่ refocus มันจะไม่ track โฟกัสไปฉากหลัง มันจะ stop ความชัดหรือโฟกัสอยู่ที่ระยะนั้นระยะนั้นเลย นั่นคือข้อดีที่ทำให้เฮ้ยเวลาเราออกจากเฟรม เวลาเราเข้ามาในเฟรม ไม่มีการเสีย mood หรือการกระชากของฉากหลังกับตัวแบบเลย ซึ่งดีมากๆ ปกติแล้วเนี่ยโหมดเนี้ยจะต้องใช้ในการทำแบบ manual focus เท่านั้น แต่ว่ามีโหมดนี้เข้ามาผมเชื่อเลยว่ามันทำให้ mood วิดีโอดีขึ้น ผมจัดห้องข้างหลังอาจจะรกแหละ แต่ถ้าเวลามันละลายมันอาจจะดูสวยถูกปะผมก็ไม่ต้องมากังวลแล้ว ได้โหมดนี้มาเนี่ยโอ้โห ฉากหลังผมเนี่ยมันเบลอสวยงามมีไฟบงกง bokeh ละลายกำลังสวย ผมออกจากฉากไปก็ยังเบลอให้ผมอยู่ ผมเดินเข้ามา มันก็จะมา track retrack ที่โฟกัสที่หน้าเหมือนเดิมเขาเรียกว่ามันเป็นฟีเจอร์ที่เฮ้ยมันมาตอบโจทย์สายงานแบบผมมากๆอ่ะ คือเข้าใจแหละมูลค่ามันสูงแต่พอผมได้ยินฟีเจอร์นี้ปุ๊บอะโอ้โห ราคานี้ก็เอาจริงๆนะ ถ้ามันมีมาให้อ่ะผมก็สู้นะแม่งโคตรน่าสนใจนะครับผมจริงๆอ่ะยังมีอีกมากมายเลยนะถึงของสเปคของเขาเนี่ยนะผมบอกเลยนะเพราะผมพูดไม่หมดภายในคลิปนี้แน่ๆครับแต่ว่าอันนี้คือจุดเด่นๆ หรือจุดหลักๆนะถ้าเกิดใครสนใจ หรือว่าใครอยากจะให้ผมทดสอบอะไรก็ขอกันไว้ที่ใต้คลิปละกัน แล้วเดี๋ยวผมได้กล้องมาเมื่อไหร่ ผมจะทดสอบให้เลย บุคคลทั่วไปอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหราคามันสูง แต่ถ้าเกิดคุณได้ใช้งานน้องเขา คุณจะรู้เลยว่าโอ้โห ประสิทธิภาพมันกับราคาเนี่ยมันไปด้วยกันได้จริงๆ ฝากไว้เท่านี้ละกันนะครับ เดี๋ยวผมขอไปกินข้าวแล้ว ตอนนี้หิวมากเหลือเกินนะครับ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย4 โมงแล้วนะครับ มากันตั้งแต่เที่ยงเนาะ จริงๆในงานเนี่ยเขาก็มีโอ้ยเยอะแยะมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟลชตัว EL5 เนาะ แล้วก็ยังมีตัวเลนส์ตัวใหม่ที่เป็น 135 มิลนะครับที่มี IS ตัวใหม่เข้ามา น้ำหนักก็อาจจะหนักหน่อยแต่ว่ามี IS มาให้ก็ลองดูแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมกับงานเปิดตัว Canon ต้องขอกราบลาไปเท่านี้ก่อนนางแบบกลับบ้านไปแล้วเนี่ยถ่าย ไปไหนแล้ววะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ